แขวนพระ คล้องพระ ห้อยพระ เพื่ออะไร คนเราเกิดมาทุกคนนั้น ไม่ว่ายากดีมีจนชนิดไหนอย่างไร ล้วนมีเวรมีกรรม แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่มีกรรมอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน คือการถึงแก่กรรมหรือการตาย มีประจำอยู่ในตัวทุกคน ทุกเวลานาที ทุกวันทุกเดือนทุกปี จะต้องถึงตัวเราคือแก่เจ็บและตาย เราเรียกว่ากรรมเหล่านี้มีเท่ากันหมด แต่การประกอบกรรมของบุคคลเหล่านั้นไม่เหมือนกัน การประกอบกรรมมีสองประการกล่าวคือ ข้อหนึ่ง การประกอบกรรมดี และข้อสอง การประกอบกรรมชั่ว การประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต และประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตก็คือ กรรมอย่างหนึ่งของบุคคลนั้นๆ จะเลือกประกอบ คนที่ชอบประพฤติปฏิบัติ ประกอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กรรมนั้นจะสนองตอบด้วยความดี ส่วนคนชอบประพฤติปฏิบัติแปลกแหวกแนว ประกอบสัมมาอาชีพด้วยการทุจริต กรรมนั้นก็จะสนองตอบตามความประพฤตินั้น ทั้งความชั่วและความดี กรรมเสมือนประกาศนียบัตร เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ของชีวิตคนเราเท่าเทียมกันหมด ทุกคนที่เกิดมาต่างก็อยากจะกระทำความดี ความงามด้วยกันทุกคน แต่กรรมที่ประจำตัวของแต่ละคนนั้น ก็มีไม่เหมือนกัน เราเรียกความไม่เหมือนกันว่า ดวง ดวงของคนเราต่างกัน ต่างไม่เหมือนกัน คือบางคนร่ำรวยล้นฟ้า บางคนยากจนถึงกับขอทาน ถ้าเราเอาทั้งดวงและกรรม มารวมกันเข้า ก็จะได้คำจำกัดความเพียงสั้นๆว่า ดวงกรรม หรือดวงของคน ที่มีกรรมแต่ละคนแต่ละอย่างแต่ละชนิด ประจำชีวิตของตนไม่เหมือนกัน มีเหมือนกันอยู่อย่างเดียว คือถึงแก่กรรม คือการตายของแต่ละคน ซึ่งไม่เหมือนกัน บางคนถูกรถชนตาย บางคนถูกยิงตาย บางคนตกเครื่องบินตาย บางคนออกไปทอดแห ปลาจมน้ำตาย บางคนหัวใจวายตาย บางคนเป็นโรคเอดส์ตาย บางคนตายด้วยพิษต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีการตายไม่ค่อยตรงกัน หรือเหมือนกันก็เพราะเวรกรรม หรือดวงกรรมของคนเราที่มีอยู่ในตัวไม่เท่ากัน ทุกคนที่ประกอบกรรมดีและกรรมชั่วนั้น มีความตายเป็นที่พึ่งครั้งสุดท้ายของชีวิตทุกคนไป ไม่ว่าจะเป็นไพร่ผู้ดี หรือยากจนเข็ญใจ มีความตายของแต่ละคนเท่าเทียมกันหมด เว้นไว้แต่ว่าจะตายช้าหรือตายเร็วเท่านั้น สรุปแล้วทุกคนต้องตาย การตายมีหลายชนิด อาทิเช่น ตายวาย ตายวอด ตายจอด ตายจม ตายงมกระดูก ตายผูก ตายพัน ตายงก ตายตก และตายตาม คนเราเกิดมาพอรู้ความ พ่อแม่ พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หรือญาติสนิทมิตรสหาย ก็จะนำเอาพุทธโอวาทปฏิโมกข์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาบอกกล่าวสั่งสอน ให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ประพฤติดี ประพฤติชอบ ประพฤติควร ทั้งกายวาจาใจ ให้อยู่ในศีลในธรรม อย่าสร้างเวรสร้างกรรม หรือกระทำในสิ่งตรงกันข้าม จากหลักธรรมจากแรกนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อบรมสั่งสอนมนุษย์ ที่เกิดมาในโลกทั้งปวงพึงปฏิบัติ ซึ่งมีความเกี่ยวโยงมาจากคำว่าพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้านั่นเอง ชนชาติทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ มีศาสนาประจำชาติของตนเอง เช่นศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาคริสต์ และศาสนาฮินดู คนเหล่านี้มีความเคารพสักการะบูชา และเชื่อมั่นในคำสอนของแต่ละศาสนานั้นๆ คล้ายคลึง เพราะแต่ละศาสนาสั่งสอนให้คนเรากระทำความดีทั้งสิ้น และเกิดนับถือสิ่งแทนศาสนา เช่นรูปเคารพต่างๆ อาทิ รูปไม้กางเขน รูปพระบูชา พระเทวรูป พระพุทธรูป หรือสิ่งซึ่งแทนการเคารพสักการะในแต่ละศาสนานั้น รูปเคารพสักการะแทนศาสนาของชาวพุทธเรานั้น ได้แก่พระพุทธรูป ซึ่งมีทั้งขนาดใหญ่ที่สุด ถึงขนาดที่สุดการสร้าง บูชาพระ หรือพระเครื่องทั้งในอดีตและปัจจุบัน ตลอดไปถึงอนาคตนั้น เราสร้างขึ้น เพื่อทดแทนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตามเรื่องราวพระพุทธประวัติ อิทธิพลทางศาสนา และได้มีการสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก ในสมัยเมื่อครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ปฐมเหตุหรือสาเหตุ แห่งการสร้างมีขึ้นนั้น มีตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งสมเด็จพระพุทธองค์ได้เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาเบื้องบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น สมเด็จพระพุทธเจ้า ประเสนทิราชา แห่งกรุงโกศลรัฐมิได้ทรงเห็นพระพุทธเจ้ามาเป็นเวลาช้านาน และทรงมีพระทัยระลึกถึง จึงมีพระราชบัญชารับสั่ง ให้ช่างเอาไม้แก่นจันแดง มาแกะสลักทำเป็นพุทธรูปแล้ว ทรงให้ประดิษฐานไว้เหนืออาสนะ ที่สมเด็จพระพุทธองค์เคยประทับ ครั้นเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จพุทธดำเนินกลับลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาถึงที่ประทับนั้น ด้วยอำนาจพระพุทธานุภาพ บันดาลให้พระพุทธรูปที่จำลองขึ้นด้วยไม้แก่นจันแดง ขยับเขยื้อนเลื่อนหนีออกไป จากพระพุทธอาสนะ ประจักษ์แก่ตาคนทั้งหลาย สมเด็จพระชินสีห์จึงทรงรับสั่ง ให้เก็บพระพุทธรูปนั้นไว้เพื่อเอาไว้ เป็นแบบอย่างแก่พุทธศาสนิกชนที่ต้องการ จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นไว้ สำหรับสักการะบูชาภายหลัง เมื่อสมเด็จพระพุทธองค์ ได้เสด็จปรินิพพานแล้วนั่นเอง นี่คือปฐมเหตุหรือต้นเหตุ แห่งที่มา ที่ทำให้เกิดมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นดังกล่าว ภายหลังเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแล้ว การสร้างพระพุทธรูปเพื่อไว้สักการะบูชา แทนพระพุทธองค์ ก็ยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายนัก ส่วนมากนิยมสร้างวัตถุต่างๆแทน เช่นสร้างพระสถูปเจดีย์ พระเสมาธรรมจักร หรือรอยพระพุทธบาท ไว้เป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธองค์แทน จบจนกระทั่ง พระพุทธศักราชล่วงไปเกือบ สี่ร้อย ปี การนิยมสร้างพระพุทธรูปขึ้นไว้ ทำการสักการะบูชา แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้แพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวาง เจริญรอยตามกันมาตลอดจนตราบเท่าทุกวันนี้ เนื่องจากศาสนาพราหมณ์ได้ถือกำเนิดมาก่อนพระพุทธศาสนา และคติตามไสยศาสตร์ของพราหมณ์ซึ่งถือเอาเทพเจ้าเป็นสรณะคือที่พึ่ง บรรดาเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ สามารถบันดาลความสุขสวัสดีหรือความพิบัติได้จึงได้เกิดมีพิธีการบวงสรวงกระทำยันขึ้น ผู้ใดทำการบวงสรวงบูชายันแก่เทพเจ้า เทพเจ้าก็จะบันดาลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีพิพัฒน์มงคล ผู้ใดละเว้นเทพเจ้าก็จะพิโรธ บันดาลให้ได้รับความทุกข์จะมีภัยพิบัตินานับประการ ดังนั้นเมื่อพระพุทธศาสนาได้กำเนิดขึ้น และเจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ บรรดาผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ในสมัยนั้น ได้หันเห มาให้ความเคารพนับถือในพระพุทธศาสนา จึงได้นำเอาคติประเพณีทางศาสนาพราหมณ์ มาดัดแปลงแทรกคติทางพุทธ ลงไป เป็นการผสมผสานความศรัทธาเชื่อถือของตน โดยนับเหตุว่าคติศาสนาของพราหมณ์นั้น ยังมีอานุภาพเป็นที่เชื่อถือกันอยู่แล้ว ถ้าหากรวมคติทางพุทธศาสนา ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปแล้วว่าเป็นของจริงแท้แน่นอน อันอาจพิสูจน์ได้ทุกกาลสมัย เข้าไปในคติลัทธินั้น ย่อมจะเรืองอานุภาพกว่าเป็นแน่แท้ โดยคติทางศาสนาพราหมณ์ถือว่า บรรดามนุษย์ที่ได้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ย่อมมีเทพเจ้าเข้าคุ้มครองรักษาตั้งแต่เกิดมาทีเดียว เมื่อคตินี้ได้เข้ามาปะปนในพระพุทธศาสนา ซึ่งไม่มีพิธีการบวงสรวงบูชายัญ ดังนั้นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนของเรานั้น ก็ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ของพุทธศาสนิกชนเราทั้งในอดีตและปัจจุบันนี้ จึงเกิดการสร้างพระพุทธรูปประจำวันปางต่างๆและพระเครื่องตามในคตินี้ ท่านโบราณอาจารย์จึงได้นำเอาพระพุทธคุณพระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เข้ามาเป็นเครื่องนำบำบัดทุกภัย และส่งเสริมความสุขสวัสดิพัฒน์มงคล อันเกี่ยวกับผลที่เทพยดาแต่ละองค์เข้ามาเสวยอายุหรือเข้ามาแทรก โดยกำหนดตกแต่งพระปริตรแต่ละบท มาเป็นเครื่องสวดมนต์คุ้มครองป้องกันภัย ให้เข้ากับเรื่องของเทพยดาแต่ละองค์ไป ทั้งยังกำหนดเอาพระพุทธรูป เพราะเครื่องปางต่างๆให้เป็นพระพุทธรูปประจำวัน ให้ตรงกับเทพยดาที่เข้ามาเสวย และเข้ามาแทรกเป็นรายองค์ไป เพื่อที่พุทธศาสนิกชน จะได้สร้างพระพุทธรูปประจำวันเกิดของตนเองไว้สักการะบูชา เพื่อขจัดปัดเป่าทุกภัยพิบัติ ให้เกิดความสุขสวัสดิพัฒน์มงคลแก่ตน ซึ่งถ้าได้ทำการสักการะบูชา เป็นกิจวัตรแล้ว จะเกิดโชคลาภผลสุภมงคล สวัสดีมีชัยทุกค่ำคืน พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะสร้างโดยวัสดุอะไรก็ตามที เราไม่สามารถจะนำมาพกติดตัวไปไหนมาไหน ได้ทุกการทุกเวลา เราเรียกว่า พระพุทธรูปบูชา ส่วนพระที่มีขนาดเล็ก เราสามารถนำติดตัวไปไหนมาไหน ได้ทุกการทุกเวลา เราเรียกพระชนิดนี้ว่า พระเครื่อง ไม่จำกัดว่าจะสร้างด้วยวัสดุอะไร เราจำลองแบบมาจากพระพุทธประวัติ หรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการแทนรูปลักษณะของพระพุทธองค์ มีปางต่างๆมากมายหลายชนิด มีพระอิริยาบถหลายรูปลักษณะ แล้วแต่ผู้สร้าง เป็นผู้ออกแบบสร้าง แต่ต้องมีหลักเกณฑ์อยู่ว่า ต้องเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธประวัติทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้านอกเหนือไปจากนี้เห็นทีจะเป็นเรื่องแปลก เราท่านทั้งหลายคงจะได้ยินได้ฟัง หรืออ่านหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ลงข่าวว่า มีพระปางพิสดารเหยียบโลกขึ้นในประเทศไทย ผู้คนก็ต่างฮือฮาแสดงความคิดเห็นกันมาหลายอย่าง ก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องพิลึกกึกกืออะไรนักหนาค่ะ คนไทยเราชอบตึงข่าวเดี๋ยวเดียวก็ลืมเป็นปลิดทิ้ง และไม่เฉพาะพระเหยียบโลกในปัจจุบัน อาจจะเกิดศาสนาเจ้าแม่กวนอิมขึ้นในประเทศไทยก็ได้นะ เพราะตามวัดตามวาต่างๆ มีเจ้าแม่ที่ว่านี้หลายแห่งก็เป็นเรื่องของการเลื่อมใส ไม่สามารถจะบังคับใครได้ ความศรัทธาของคนแล้วแต่คนไป ว่าจะศรัทธามากน้อย หรือไม่ศรัทธาเลยก็ได้ ไม่มีใครหวง ไม่มีใครห้าม สำหรับเรื่องศาสนานั้นทุกคน มีสิทธิในตัวเองอยู่แล้วค่ะ ว่าใครจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ ไม่มีการบังคับ หรือขู่เข็นแต่ประการใดทั้งปวง แขวนพระ คล้องพระ ห้อยพระเพื่ออะไร เป็นข้อใหญ่ใจความของเรื่องนี้ ถ้าถามแต่ละคนที่แขวนพระ คล้องพระ ห้อยพระ ก็จะได้รับคำตอบที่แตกต่างกันไป คนละอย่าง การนำพระที่เรานับถือศรัทธาและเลื่อมใส มาภาวนาหรืออาราธนา โดยตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราควรจะตั้งนะโมสามจบ และกล่าวคำอาราธนาพระว่า พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง กล่าวคำรำลึกถึงพระคุณบิดามารดา ครูอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันได้แก่พระแก้วมรกต พระหลวงพ่อโตวัดชัยโย พระพุทธชินราช หลวงพ่อพุทธโสธร เจ้าพ่อพระการ เจ้าพ่อหลักเมือง พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่เรืองฤทธิ์ ลูกขออำนาจบุญบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ และอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า ให้ปลอดภัยต่อภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ด้วยเทอญ สาธุ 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 คนแขวนพระคล้องพระ ห้อยพระแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ บางคนชอบแขวนพระเนื้อผง บางคนก็ชอบแขวนพระเนื้อดิน บางคนชอบแขวนพระเนื้อชิน แต่ละอย่างแต่ละคน คล้องพระแต่ละอย่างไม่ค่อยเหมือนกัน บางคนชอบแขวนเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อต่างๆ บางคนชอบประเภทเครื่องรางของขลัง ที่รู้อาจารย์ปลุกเสก พระเครื่องแต่ละคนแต่ละอย่างชนิด มีอิทธิปาฏิหาริย์และประสบการณ์จากผู้ใช้ไม่เหมือนกันอีก บางชนิดสามารถให้ความคุ้มครอง ในเรื่องกันปืนได้ บางชนิด มีเมตตามหานิยม บางชนิดแขวนแล้วมีโชคมีลาภ บางชนิดคล้องคอแล้วอยู่ยงคงกระพันชาตรี ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าแขวนพระ คล้องพระ ห้อยพระ คำทั้งสามมีความหมายเดียวกัน แต่ก่อนพระเครื่องขอกันได้ให้กันฟรีๆ แต่ปัจจุบันไม่ได้แล้ว ต้องเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นค่ะ โดยให้เช่าบูชา พูดภาษาตลาดก็คือ ซื้อขายนั่นเอง และถ้าถามคนทั้งหลายว่า คล้องพระ แขวนพระ หรือห้อยพระ เพื่ออะไร คนที่ถูกถามจะต้องตอบว่า คล้องเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ และถ้าถามคนต่อไปว่า แขวนพระเพื่ออะไร คนที่ถูกถามจะตอบว่า เพื่อความปลอดภัยภยันตราย ทั้งหลายทั้งปวง และถ้าถามคนต่อไปอีกว่า ห้อยพระเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความมีเสน่ห์เมตตามหานิยม แต่ถ้าถามคนทั้งหมดที่ชอบพระ ต่างก็จะได้รับคำตอบที่ไม่เหมือนกัน แค่คล้ายคลึงกัน แต่ถ้าถาม ว่าแขวนพระเพื่ออะไร คำตอบของดิฉันคือ แขวนพระเพื่อความเคารพสักการะบูชา ในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นมงคลชีวิต โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังค่ะ